เก๋ไก๋ ณัฐธิชา ตอบชัดรีเทิร์น สไปร์ท SPD พร้อมเผยสถานะล่าสุด เลิกลากันไปหลายปี ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของยูทูบเบอร์นางเอกสาวเก๋ไก๋ ณัฐธิชา นามวงศ์และอดีตแฟนหนุ่มสไปร์ท SPD จะกลับมาติดต่อกันอีกครั้ง ล่าสุดเก๋ไก๋ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงทุกเรื่องราวดราม่าที่เข้ามา และไม่ได้ออกมาพูดหรือโต้ตอบอะไรทั้งนั้น รับรู้มาตลอด แต่เพราะโฟกัสการทำเพลงอยู่ ไม่มีความคิดที่ถ้าเราจะออกมาพูดหรืออะไร เราต้องเห็นว่าในอนาคตมันจะทำให้เราชอบไหม เราก็เลือกที่จะรับรู้ แล้วก็ไปทำเพลงดีกว่า ไปทำในสิ่งที่เราทำได้ดีกว่า เรื่องติดเทรนด์แทบไม่รู้ตัว เพราะไม่เคยทันอะไรใคร สิ่งที่หนูทำได้คือตื่นมาต้องทำอะไร ทำหน้าที่ของเรา เราอยากหาอะไรคลายเครียด ฟังพอดแคสต์ไหม หรือหาอะไรอ่านไหม หนูมีอยู่อย่างนี้ แล้วก็คิดแคปชั่น คิดคอนเทนต์ส่งลูกค้าอะไรแบบนี้ ทำในสิ่งที่มันใช้การได้ บางทีไปนั่งดูทั้งวัน มันก็ใช้การไม่ได้ในชีวิต